สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาอัปเดตอาซากับเชลซีล่าสุดกันนะครับ ว่าจะมีโอกาสได้ตัวหรือเปล่า แล้วก็มีเรื่องของสื่อต่างประเทศนะครับ ที่ออกมาปกป้องโรเมลูลูกากูกันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในมุมของสื่อเองหรือความเห็นของกูรูก็ตามนะครับ เดี๋ยวรอฟังกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับ เริ่มจาก Singha World of Football นะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีด้วยนะครับ มีคอนเทนต์ทั้งฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอกนะครับ อันนี้ก็ไปติดตามกันได้นะครับ การันตีคุณภาพแน่นอนนะครับ ฝาก JIB ด้วยนะครับ สั่งครบ สามพัน บาทในกรุงเทพปริมณฑลนะ จะมีส่งด่วนภายใน สาม ชั่วโมงด้วยนะครับ ช็อปสะดวกปลอดภัยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JIB ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ฝากยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บด้วยนะครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าเนี่ยไปจัดกันได้เลยนะครับ อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานนะครับกว่า สอง ปีแล้วนะครับ รวมไปถึงมีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองด้วยแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามผลงานของ Petr Boat กับ Official Chelsea ด้วยนะครับ ก็วิเคราะห์กันว่า Chelsea ควรเปลี่ยนมาเล่นแผน สี่ สอง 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 หรือเปล่าไปอ่านกันได้เลยนะครับ ในแอป The Fifth Stand เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเค มาดูข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของลูกากูกันก่อนดีกว่านะครับ โดนวิจารณ์หนักนะครับ หลังจาก สอง นัดหลังสุดเนี่ย ยิงประตูไม่ได้นะครับ แล้วก็จริงๆมันเหมือนกับมีฉงักปักหลังอยู่แล้ว จากเหตุการณ์ที่ไปให้สัมภาษณ์ไม่ค่อยดี โอเคแหละ ลูกากูอาจจะขอโทษแฟนบอลเรียบร้อย แต่เหมือนที่บอกไปครับ แฟนบอลรอฟังคำขอโทษด้วย จำนวนประตูอยู่ แต่ว่าจุดเนี้ยก็ยังตอบโจทย์กลับมาได้ไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับ เกมเจอกับซิตี้ยิงไม่ได้ เกมเจอกับไบรตันยิงไม่ได้ แล้วก็โดนวิจารณ์อย่างหนักครับว่า โอ้โห ไม่เข้าแผนของโทมัสทูเคิลเล่นไม่ทุ่มเทอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าในมุมมองของสื่อต่างประเทศครับ อย่างเทเลกราฟนะครับ เขียนโดยนักข่าวที่ชื่อว่าแซมดีนนะครับ เขาออกมา วิเคราะห์เชิงปกป้องนะครับ แซมดีนบอกว่า ในเกมเจอกับไบรตันเนี่ย ลูกากูได้จับบอลในครึ่งแรกแค่ แปด ครั้งเท่านั้น บอกว่าเพื่อนไม่ค่อยป้อนบอลในจังหวะสร้างโอกาสเท่าที่ควร บอลส่วนใหญ่ที่ไปถึงลูกากูเนี่ยเป็นการจ่ายแบบสั้นๆ ง่ายๆ ไม่มีการจ่ายแบบทะลุช่อง ไม่มีการจ่ายแบบสร้างโอกาสพาบอลพรวดไปถึงข้างหน้าเลย ทำให้เจ้าตัวแทบไม่ได้มีโอกาสยิงประตูมากมายสักเท่าไหร่ในเกมล่าสุดนะครับ ก็เนี่ยครับภาพซ้ายคือการสัมผัสบอลของลูกากูนะครับครึ่งแรก แปด ครั้ง ส่วนภาพขวาคือทิศทางการส่งบอลให้ลูกากู ส่วนใหญ่เป็นการส่งแบบ มาส่งบริเวณกลางๆสนามแทบไม่มีการส่งป้อนเข้าไปในกรอบเขตโทษหรือว่าการสร้างโอกาสอันตรายเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อเอาไปเทียบกับบรรดากองหน้าพรีเมียร์ลีกด้วยกัน เอาเฉพาะคนที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเกิน ห้าร้อย นาทีขึ้นไป นะครับ เอามาเทียบกัน บอกว่าลูกากูเนี่ยได้สัมผัสบอลเป็นอันดับ สามสิบสี่ ของกองหน้าในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ แล้วก็ได้รับบอลจากเพื่อนเนี่ยเป็นอันดับ ยี่สิบเก้า ในพรีเมียร์ลีกเลย แล้วก็มีโอกาสยิงประตูเป็นอันดับ ยี่สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ย้ำนะครับว่าอันนี้วัดกับกองหน้าด้วยกันนะ ไม่ได้เอากับทุกตำแหน่ง ซึ่งเขาบอกว่าจุดที่มันแบบน่าตกใจคือการสัมผัสบอล คืออันดับ สามสิบสี่ เนี่ยเขาบอกว่าในพรีเมียร์ลีกมีแค่ หก คนเท่านั้นที่ได้สัมผัสบอลต่อเกมน้อยกว่าลูกากู นะครับ เพราะฉะนั้นลูกากูได้สัมผัสบอลต่อเกมเนี่ยอยู่อันดับท้ายๆ ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ ได้รับบอลจากเพื่อนก็อันดับ ยี่สิบเก้า เลยครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอกาสยิงประตูเนี่ยขนาดอยู่ทีมใหญ่ แต่โอกาสยิงประตูคิดเป็นค่าเฉลี่ยต่อเกมอ่ะ ก็น้อยมากครับ อยู่อันดับ ยี่สิบห้า ของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางแซมดีนของเทเลกราฟจะหนักไปทางปกป้องลูกากูนะครับว่าอ่ะโอเค ยิงไม่ได้ก็ส่วนหนึ่งแต่ บอลเนี่ยได้มาจากเพื่อนน้อย อันนี้ข้อแรก ข้อที่สองคือและเวลาได้มาแต่ละทีมันไม่ค่อยเป็นการจ่าย key pass การจ่ายบอลสร้างโอกาสสำคัญสำคัญ เป็นการแปะบอลให้กลางสนามมากกว่า แล้วก็จะทำให้ลูกากูมีโอกาสยิงประตูต่อเกมค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้คือแซมดีนที่ออกมาปกป้อง ยังไม่หมดแค่นั้นครับ มีอารันเชียเรอร์นะครับกับเอียนไรท์นะครับ คนนี้เป็นระดับตำนานของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เชียเรอร์ เขาพูดแบบนี้ก่อนแล้วกัน เชียเรอร์บอกว่า ก่อนที่เชลซีจะลงแข่งกับไบรตันเนี่ย เรามีการตั้งประเด็นตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่า มิดฟิลด์ของเชลซีผ่านบอลไปถึงกองหน้าน้อยมาก ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกองหน้าไม่ค่อยได้บอล แล้วก็ไม่ได้ต่อไปเรื่อยๆ จนเกิดคำถามขึ้นมาว่า ถ้าไม่ได้บอลแล้วจะวิ่งต่อไปเพื่ออะไร มีหลายจังหวะที่เชลซีควรใช้ความแข็งแกร่งของลูกากูให้เป็นประโยชน์ และก็คือการที่เชลซีต้องป้อนบอลให้เขามากกว่านี้ แต่ในเมื่อบอลมันไม่มา มันก็จะเกิดคำถามเดิม และจะให้วิ่งขอบอลเพื่ออะไร ในเมื่อไม่มีคนสร้างโอกาสให้ลูกากูได้ลุ้นยิงประตูแบบจะแจ้งเลยนะครับ เชลเลอร์ค่อนข้างปกป้องลูกากูนะ ส่วนเอียนไรท์นะครับ เอียนไรท์นี่ตำหนิแนวรุกหนักเลยครับ โดยเฉพาะคาลัมฮัสซันโอดอย เอียนไรท์บอกว่ามีหลายจังหวะที่โอดอยสามารถเปิดป้อนให้ลูกากูได้ บางครั้งลูกากูก็ชูมือขอบอล แต่โอดอยตัดสินใจหลายจังหวะไม่ดีเลย จังหวะที่ควรจะส่งบอลไปข้างหน้า หรือว่าลุยไปข้างหน้า โอดอยชอบดึงจังหวะกลับหลัง แล้วก็ส่งบอลคืนกองหลัง ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นสองสื่อนะครับ สื่อหนึ่งก็คือเทเลกราฟ อีกสื่อหนึ่งก็คือเป็นบทวิเคราะห์ความเห็นของกูรูที่ออกมาปกป้องลูกากูจากสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าถามตัว Petr Boat ว่ารู้สึกยังไง อืม ผมมองคนละครึ่งทางนะครับ ผมมองคนละครึ่งทาง คือถามว่าบอลมันไปถึงลูกากูน้อยจริงไหม ก็จริงตามที่เขาว่าเลยนะครับ แล้วก็วันนั้นโอดอยยึกยักยึกยักไม่ค่อยเปิดป้อนโอกาสให้เพื่อนจริงไหม ก็จริงตามที่กูรูต่างประเทศวิเคราะห์เลย แต่ว่าผมก็จะไม่ได้แบบเอียงไปทางปกป้องลูกากูเพียงอย่างเดียว ผมมองว่ามันก็มีจังหวะเหมือนกันที่ลูกากูได้ แต่เขาก็ปิดบัญชีไม่ได้เองเหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ มีช็อตที่โควาซิชแทงทะลุช่องให้ลูกากูหลุดเดี่ยวไปโดนกับเอเดซอนนะ แต่ว่ายิงติดเซฟนะครับ แล้วก็เกมกับไบรตันเนี่ยมันมีจังหวะที่เพื่อนน่ะตักบอลโด่งไปแล้วลูกากูชิงสกัดหนีตัวประกบได้แล้ว ได้ยิงแบบเน้นๆมุมแคบ แต่ก็ยิงติดเซฟนะครับ ไม่ได้ยิงแบบตรงตะข่ายไปเลย ผมเลยมองแบบนี้ ผมมองว่าโอกาสที่ได้มันก็น้อยจริง แต่ว่าลูกากูพอได้โอกาสมาก็ยังปิดไม่ได้ด้วยเหมือนกันครับ ผมเลยแบบไม่ได้แบบว่าอิงหรือว่าเข้าข้างคนใดคนหนึ่งมากเกินไป คือผมวิเคราะห์มาตั้งแต่เกมแมนซิตี้แล้วครับว่าถ้ามันเป็นกองหน้าค่าตัวสัก สี่สิบห้าสิบ ล้านเนี่ย ได้โอกาสหลุดเดี่ยวแล้วยิงติดเซฟเอเดซอนเนี่ย อ่า อันนั้นมันก็พอเข้าใจได้ แล้วก็ลูกนั้นก็ต้องให้เครดิตทางเอเดซอนโดยที่ super save แต่เราซื้อลูกากูมา เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ไง มันควรจะมีแบบไอ้ลูกที่แบบประตูควรเซฟได้ แต่กองหน้าเปลี่ยนให้มันเป็นประตูได้ เข้าใจที่ผมสื่อไหม อย่างเช่น อ่ะโอเค เกมเจอซิตี้ ได้โอกาสทองแล้ว อ่ะยิงติดเซฟ เราชื่นชมผู้รักษาประตู เกมไบรตันได้มียิงมุมแคบลูกนึงแบบเน้นๆเลยนะ ติดเซฟผู้รักษาประตูซานเชสนะครับ ผมก็จะตั้งคำถามขึ้นมาเช่นกันว่าระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์น่ะ เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่แบบไอ้ลูกไหนไม่ควรเข้า ก็คือต้องไม่เข้าไง เราซื้อมาเพื่อที่บางลูกมันไม่ควรเข้า แต่เปลี่ยนให้มันเป็นประตูได้ เข้าใจปะคือ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ มันต้องมีแบบลูกมหัศจรรย์ลูกว้าวให้เห็นบ้างจากสองจังหวะเนี้ย คือ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ คือสองจังหวะเนี้ยมันควรจะแบบอ่ะได้สักลูกนึง มันยากทั้งคู่ แต่ก็ควรจะได้สักลูกนึงถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดไอ้ลูกไม่ควรเข้าแล้วต้องไม่เข้าทุกลูกก็ไม่ต้องใช้กองหน้า เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ก็ได้ ถูกป่ะอาจจะบอกว่าอ้าวเชลซีไม่ได้เป็นคนแบบ อ่าไม่ใช่สิต้องบอกว่านักเตะไม่ได้เป็นคนกำหนดมูลค่าค่าตัวสักหน่อยผมว่าอันนี้ก็ ถ้าจะมองแบบนั้นก็ต้องมองแบบนี้ด้วยว่าที่ลูกากูอ่ะไปแจ้งอินเตอร์ว่าอยากย้ายออกจากทีมเพราะว่าอยากให้อินเตอร์ได้รับเงินก้อนโตด้วยช่วยเหลือสโมสรด้วยถูกไหมครับให้อินเตอร์ได้รับเงินต้อง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นตัวนักเตะก็รู้แล้วครับว่ามีความคาดหวังตรงนี้อยู่กับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าในมุมของสื่อผมเข้าใจเลยบอลมันไปถึงลูกากูน้อยจริงๆครับ ในมุมของอลันเชียเรอร์ก็โคตรเข้าใจเลยลูกที่ซีเยกมาคุยกับลูกากูช็อตนั้นน่ะซีเยกก็ควรแทงทะลุช่องไปตรงกลางมากกว่าแทงออกข้าง คือแทงออกข้างมันไม่ได้ลุ้นยิงไงแต่แทงตรงกลางอ่ะมันได้ลุ้นยิงประตูไอ้ลูกแบบเนี้ยหรือโอดอยควรเปิดก็ดึงจังหวะส่งกลับหลังแบบเนี้ย อันเนี้ยเข้าใจเห็นใจลูกากูเหมือนกันแต่ในทางกลับกันเวลาโอกาสมาลูกากูก็ต้อง ปิดบัญชีให้เฉียบขาดกว่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องไปปรับปรุงร่วมกันมันจะไปแก้แค่นักเตะ สร้างโอกาสมากขึ้นแล้วปัญหาจบผมว่าไม่ใช่ผมว่านักเตะก็ต้องสร้างโอกาสมากขึ้นลูกากูก็ต้องเฉียบขาดมากกว่านี้เช่นกันผมว่าต้องแก้ทั้งสองทางนะครับ จากเรื่องของลูกากูครับ มาดูกันที่ สภาพร่างกายของเทรเวอร์ชาโลบากันหน่อยดีกว่านะครับมีข่าวดีนะครับจากนิซ่าคินเซล่า นิซ่าคินเซล่าบอกว่าเชลซีกำลังพยายามให้เทรเวอร์ชาโลบากลับมาซ้อมอีกครั้งนะครับหลังจากตอนนี้เหมือนเชลซีให้นักเตะไปพักฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูจิตใจอ่อนล้าสองอย่างนะครับสองวันก็คือเมื่อวานกับวันนี้ ดังนั้นถ้าเกิดดูจากที่นิซ่าบอกวันศุกร์ชาโลบาอาจจะกลับมาซ้อมได้แล้วก็อาจจะมีลุ้นลงแข่งกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอาทิตย์ได้ด้วยนะครับ ส่วนอดัมนิวสันนะครับคนนี้ก็เป็นสายข่าวของฟุตบอลลอนดอนนะครับก็รายงานตรงกันเลยนะครับอดัมนิวสันบอกว่าชาโลบาคาดว่าจะกลับมาซ้อมวันศุกร์นี้จริงๆนอกจากนี้มีอีกหนึ่งข่าวดีครับคือเป็นที่เข้าใจได้ว่าริสเจมก็น่าจะกลับมาซ้อมเบาๆบนผืนหญ้าที่สนามคอปแฮมได้ในสัปดาห์นี้ด้วยปัจจุบันริสเจมกำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงอยู่นะครับซึ่งก็รุนแรงเหมือนกัน ใช้คำว่ากลับมาซ้อมเบาๆแต่ว่ายังไม่ได้ใกล้กลับมาลงเล่นนะสำหรับริสเจมนะครับก็รอผมว่าสักประมาณไม่เกินเดือนนึงเดี๋ยวน่าจะกลับมาแล้วแต่ว่าชาโลบามีลุ้นสัปดาห์นี้เลยหรือถ้าเกิดสัปดาห์นี้ไม่ทันก็อาจจะเป็นสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับอันนี้คือข่าวดีเกี่ยวกับกองหลังที่โอเคจะได้มีตัวเลือกเพิ่มเติมมากขึ้นสักทีนะครับ มาดูอาซากันหน่อยดีกว่านะครับคนถามเข้ามาเยอะข่าวกับเชลซีนะครับมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนจัดเต็มมาให้ครับจาก มาก้าสองลิงก์เลยนะครับอ่ะอันแรกจากนักข่าวที่ชื่อว่ามาริโอกอเตกาน่านะครับของมาก้าเขียนเองเลยนะครับไม่ได้อ้างอิงจากสื่ออื่น มาก้าบอกว่าเรอัลมาดริดอยากขายอาซาออกจากทีมในเดือนนี้เลยแต่ดูเหมือนนักเตะอยากย้ายซัมเมอร์ครับ อาซาได้รับโอกาสลงสนามยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าคิดเป็นจำนวนนาทีเนี่ยลงเป็นอันดับ สิบเจ็ด ของทีมเลยนะ ในยุคคาร์โลอันเชลติ ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีครับ เพิ่งทำไปแค่สอง แอสซิสต์เท่านั้น ความรู้สึกคืออาซาเนี่ยยังไม่อยากย้ายตอนนี้ครับ เพราะว่ายังไม่มีตัวเลือกที่เหมาะสมเพียงพอ เจ้าตัวยังเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วอาซาก็มองว่าถ้าย้ายแบบกระทันหันเลยในเดือนนี้มันอาจจะส่งผลต่อการปรับตัวของครอบครัวได้ สมมติอย่างเช่นย้ายประเทศ ครอบครัวต้องย้ายกระทันหันด้วย แล้วก็ไม่รู้เป็นย้ายถาวรหรือว่าย้ายแบบยืมตัวเนี่ย เดี๋ยวครอบครัวจะมีปัญหา เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวก็อยู่ที่สเปนกัน เดี๋ยวมันต้องมีเรื่องของการปรับตัวอีก หรือจะให้ครอบครัวอยู่สเปนไปก่อน แล้วตัวเองย้ายไปเล่นประเทศอื่นสั้นๆสักห้าเดือน ในมุมของอาซาก็ไม่อยากไปเหมือนกัน เพราะว่าไม่อยากห่างจากครอบครัวนะครับ แกรักครอบครัวมาก มาก้าบอกว่าเชลซีมีข่าวเชื่อมโยงกับอาซาอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน อันนี้ก็พูดเลยนะ เชลซีมีข่าวเชื่อมโยงกับอาซาอยู่เรื่อยๆ แต่นี่ครับให้ดูเท่านี้ไว้ แต่ว่ายังไม่ใช่ตัวเลือกที่จริงจังนะครับสำหรับเชลซีนะครับ คือมันก็มีข่าวลืออยู่เรื่อยๆ แต่ถามว่าเชลซีจริงจังขนาดนั้นไหม มาก้าบอกว่าเชลซีก็ยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้น แล้วมันก็มีข่าวลือกับนิวคาสเซิลด้วย แต่มาก้าก็ปัดครับ บอกว่านิวคาสเซิลไม่ได้สนใจอาซาครับ ตอนนี้โฟกัสของนิวคาสเซิลคือจะหนีตกชั้นก่อน ไอที่บอกว่านิวคาสเซิลยื่นให้แล้วมาดริดตอบรับ แล้วแต่อาซาไม่ย้ายนั่นคือสื่อมั่ว อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ คาดว่าอนาคตของอาซาจะได้ข้อสรุปในช่วงซัมเมอร์นะครับ แล้วก็มาก้าบอกว่าโดนขายแน่ เพราะว่ามาดริดอยากเคลียร์ค่าเหนื่อย รอต้อนรับคีเลียนเอ็มบัปเป้กับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับ อีกลิงก์หนึ่งของมาก้าครับ มาก้าอันนี้เขียนโดยนักข่าวโชเซ่เฟลิกซ์ดิอาสนะครับ ก็เขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คืออาซาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอันเช่แล้วครับ แต่ว่านักเตะก็ยังมีความเป็นมืออาชีพดีนะ มีสปิริตดี ไม่สร้างปัญหาใดๆในห้องแต่งตัว อย่างไรก็ตามจุดยืนของสโมสรคือไม่ว่ายังไงก็จะขายอาซาให้ได้ เพราะไม่อยู่ในแผนการทำทีมแล้ว แต่มันก็จะไม่ถึงขั้นว่ามาดริดจะไม่ให้โอกาสลงเล่นเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่ให้เล่นเนี่ย เดี๋ยวจะส่งผลต่อมูลค่าในการขายต่อได้ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เบลกับอาเซนซิโอยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้มีบอลถ้วยโกปาเดเร เขาบอกว่าอาซาอาจจะได้รับโอกาสให้ลงเล่นในเกมฟุตบอลถ้วยก็ได้เพื่อรักษามูลค่าทางการตลาดไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เรื่องของอาซานะครับ คือย้ายแน่ครับซัมเมอร์ อยู่ที่ว่าจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวหรือว่าอ่าน่าจะเป็นแบตกล้องผมน่าจะหลุดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ จอดำไปนานไหมเนี่ย อืมสายสายกล้องมันพักหลังมันชอบหลุดบ่อยครับ มันเลยแบบไม่ได้เชื่อมต่อกับตัวที่ชาร์จแบตไว้ น่าจะกลับมาแล้วนะ กลับมาหรือยังเอ่ย อ่าโอเค ปีเตอร์โวสกลับมาแล้วนะครับ ขออภัยด้วยเรื่องเรื่องกล้องนะครับ ก็ตามนั้นครับ เรื่องของอาซาย้ายแน่ครับ อยู่ที่ว่า ย้ายแบบซื้อขาดหรือว่ายืมตัว แล้วก็กับเชลซีณสถานการณ์ตอนนี้จากสื่อที่น่าเชื่อถืออย่างมาก้าก็คือเชลซีก็ยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะลุ้นมกราคมยากมากนะครับ ถ้าจะเอาแบบจริงๆจังๆนะ ไปลุ้นซัมเมอร์ ซึ่งผมเคยวิเคราะห์ให้ฟังไป อ้าวทำไมสายมันดับอีกแล้ววะแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ มันเหมือนกับว่าแบตเตอรี่กล้องเนี่ยมันสายมันหลวมครับ ผมขอแก้แป๊บหนึ่งนะครับ สายมันหลวมแล้วมันทำให้แบตเตอรี่ที่เสียบเข้าไปมันชาร์จไม่เข้าครับ ถ้าจะลุ้นอาซาคือไปลุ้นซัมเมอร์นะครับ แล้วก็ถ้าจะลุ้นเนี่ยผมว่าต้องลุ้นด้วยว่า เชลซีจะปล่อยตัวรุกคนไหนออกจากทีมหรือเปล่านะครับ จะปล่อยตัวรุกคนไหนออกจากทีมหรือเปล่า ถ้าเชลซีมีการปล่อยตัวรุกบางคนออกจากทีมนะครับ อาจจะเป็นคริสเตียนพูลิซิชหรือไม่ก็ฮาคิมซีเยกเนี่ยนะ ถ้ามีการปล่อยคนใดคนหนึ่งออกไป โอกาสที่จะไปเอาอาซากลับมามีไหม ผมว่ามองข้ามไม่ได้ แต่ผมว่าถ้าจะให้ซื้อขาดเลย ผมว่าเชลซีไม่น่ายอม ผมว่าเชลซีอาจจะแบบขอยืมตัวพร้อมออปชั่นแบบไม่บังคับ อะไรแบบนี้มากกว่านะครับ ถ้ากลับมาก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านอยู่แล้วครับสำหรับเอเดนอาซานะครับ เพียงแค่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันมันยังไม่มาจากสื่อที่น่าเชื่อถือที่บอกจะเอาจริงๆจะเอาแน่ๆนะครับ ขออภัยเรื่องกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอัดคลิปต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ จากอาซานะครับ มาดูกันที่เรื่องของอันเดรียสคริสเตนเซนกันบ้างดีกว่านะครับ มีรายงานจากสื่อสเปนที่ชื่อว่ากาเดนาเซนะครับ กาเดนาเซบอกแบบนี้ครับ บอกว่าบาร์เซโลนามีการติดต่อโดยตรงกับเอเย่นของอันเดรียสคริสเตนเซนนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ทิศทางของนักเตะอ่ะถ้าจะย้ายออกจากเชลซีนะ คือจะไม่ไปอยู่กับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกนะครับ จะไม่ไปอยู่ทีมอื่นในพรีเมียร์ลีก ถ้าจะย้ายออกจากเชลซีเหมือนอยากไปอยู่กับบาร์เซโลนามากกว่านะครับ ซึ่งถ้าย้ายขึ้นมาจริงๆ ก็ต้องต้องทำใจยอมรับนะครับว่าเออผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าเชลซีก็พยายามยื่นให้หลายรอบแล้วนะครับกับสัญญาของอันเดรสคริสเตนเซนแต่แกก็ดึงชงดึงเชิงนู่นนี่แหละ ผมว่าตอนนี้มันก็คือทั้งเอเย่นเองทั้งนักเตะเองที่ค่อนข้างจะแบบต่อรองกับเชลซีเยอะจนเกินไปทั้งที่เชลซียอมอ่อนข้อให้มาหลายรอบแล้วเหมือนกันกับสัญญาของคริสเตนเซนนะครับถ้าย้ายก็ตามนั้นคืออยากให้อยู่ต่อไหมก็อยากให้อยู่ต่อแหละเพราะถ้าอยู่ต่อคนนี้มันได้เรื่องโควต้า homegrown ด้วยโควต้านักเตะท้องถิ่นด้วยนะครับซึ่งผมว่ามันก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับเกี่ยวกับการลงทะเบียนในการแข่งพวกรายการสำคัญสำคัญอย่างเช่น ยู เอฟ่า Champions League พวกนี้อันนี้คือเป็น homegrown แบบไม่ใช่ homegrown ที่แบบฝึกซ้อมโดย เอฟ เอ นะแต่อันนี้คือฝึกซ้อมโดยสโมสรเองมันก็จะส่งผลตรงนั้นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใจเขาไม่ได้อยากอยู่ต่อก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปรั้งนะครับถ้าเลือกได้จริงๆอ่ะอยากให้อยู่ต่อทั้งคู่นะทั้งรูดิเกอร์ทั้งคริสเตนเซนแต่ถ้าเกิดต้องมีคนใดคนหนึ่งที่แบบอยากให้อยู่ต่อมากกว่ากันผมจะเชียร์ไปทางรูดิเกอร์มากกว่านะครับส่วนอาร์มันโดโบรยานะครับ อาร์มันโดโบรยามีข่าวว่าเซาท์แฮมป์ตันอยากเซ็นถาวร แล้วก็ล่าสุด ซี เอฟ ซี News Page ครับบอกว่าถ้าเชลซีจะขายให้ถาวร เชลซีจะใส่ออปชั่นซื้อกลับ มาด้วยนะครับ จะไม่ยอมแบบเสียไป แล้วก็จะไม่มีโอกาสในการดึงตัวกลับมาเลยในอนาคต ออปชั่นซื้อกลับแบบนี้เป็นแบบไหนก็คล้ายๆกับแทมมี่นะครับ แบบ ทีโน่ริฟราเมนโตอารมณ์ประมาณเนี้ยนะครับ กล้องผมน่าจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมขอหาเวลาไปแก้ก่อนนะครับ มันยังแก้ไม่หาย ปิดท้ายกันที่กัปตันเดฟอ่ะ กัปตันเดฟมีรายงานจาก The Athletic ยู เค ครับ บอกว่าอยากจะแขวนสตั๊ดที่เชลซีนะครับ อยากจะอยู่กับเชลซีไปตลอดแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาก็ตาม บาร์ซ่านี่มีข่าวเชื่อมโยงกับกองหลังเชลซีเยอะนะ ข่าวบอกว่ามารีน่าจะรอตัดสินใจในสัปดาห์สุดท้ายเลยครับว่าจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางอัสปิลิกวยต้าหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้อยู่ต่อ ปีหน้าอาจจะเป็นสำรองก็ได้ แต่อยู่ต่อเพื่อเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวก็ได้ ผมว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มองข้ามไม่ได้นะครับ อยู่ต่อทั้งเดฟไปเลย แล้วก็ซิลวาก็ต่อสัญญาไปแล้วถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวเก่าที่อยากให้อยู่ต่อด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีผมอีกครั้งนะครับ เริ่มจากฝากไปติดตามคอลัมน์ของผมในแอป The Fifth Stand ด้วย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างว่าเชลซีควรเล่นแผน สี่ สอง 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 หรือเปล่า ฝากสิงห์ World of Football ด้วยนะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซี ฝาก JIB ด้วยครับ ช็อปสะดวกปลอดภัยที่ JIB ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเป็นเหน็บกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับ หน้าพีเตอร์โวก็จะค้างแบบนี้นะครับ กล้องมีปัญหานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ดีเดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่และอุปกรณ์ที่ JIB นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชมกันด้วยช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย